สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่ค่ะ เช้านี้นะคะเราจะมาทำเมนู แกง หมูสับใส่มะละกอนะคะเพื่อนๆเราก็จะแกงเผ็ดค่ะแกงแบบเผ็ดๆป่าๆนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีหมูนะคะ เนื้อหมูค่ะ เราก็จะใช้เนื้อหมูประมาณสัก3 ขีดนะคะ เราจะแกงแค่1ถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอค่ะมะละกอดิบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปสับค่ะ พริกแกงค่ะพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดแล้วก็กะปินิดนึงนะคะเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบกระเพรานะคะเพื่อนๆเราจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าหอมนะคะใส่เยอะหอมเยอะ เป็นสมุนไพรนะคะเดี๋ยวเรามาจัดการวัตถุดิบก่อนนะคะเราจะไปสับหมูแล้วก็สับมะละกอกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาสับหมูก่อนนะคะ สับหมูให้ละเอียด แม่จะได้ หั่นง่ายๆค่ะ สับมะละกอค่ะ สับเป็นเส้นๆเหมือนกับเราตำส้มตำนะคะ ขอสับมะละกอก่อนนะคะ เราก็ได้หมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มะละกอสับนะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลย พร้อมด้วยกะปิ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ เป็นหมูอะ หมูข้นหมู ผัดให้หอมก็ ใส่หมูที่สับแล้วลงไปค่ะ รู้สึกว่าจะเยอะไปก็แบ่งไว้ก่อนค่ะ เบาไฟเมื่อกี้ไฟดับเลย ก็ผัดหมูกับพริกแกงเผ็ดให้สุก ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย กระทะแห้งเลยหมูไหม้ หมูสุกแล้วเติมน้ำได้เลยค่ะ รอให้เดือดเดี๋ยวใส่ผักค่ะ เดือดแล้วค่ะ ใส่มะละกอสับลงไปค่ะ มะละกอที่สับไว้นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ มีเม็ดติดมา1เม็ดเอาออกก่อน รอเดือดเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันนะคะ รอน้ำเดือดก่อนค่ะ เดือดแล้วเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ก็ใส่ผงปรุงรสนะคะรสดีก็ ชูรสนะคะชูรส ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะน้ำตาล แล้วก็จะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยเพิ่มความเผ็ดเป็นสมุนไพรนะคะ จะได้เผ็ดลึกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะว่าพอดีหรือเปล่า อ่อนเค็มค่ะใส่เกลือเราก็จะใส่ด้วยเกลือนะคะ เกลือป่น เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบกระเพรา ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วก็ เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ก็ได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะคะ ผัดเผ็ดหมูสับ ใส่มะละกอสับค่ะ แกงป่าแกงแบบบ้านๆค่ะ เสิร์ฟได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะแกงมะละกอสับแล้วก็ใส่หมูสับนะคะแกงหมูสับใส่มะละกอ แกงเผ็ดแบบบ้านๆค่ะ ใส่ดอกกะเพราหอมๆค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า